สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดภาพนาทีสลด ตำรวจบิดบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่าย เผยภาพนาทีตำรวจบิดบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่าย จากกรณีตำรวจยศสิบตำรวจตรีขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคติ สีแดง ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่าย อาการสาหัส ไม่มีชีพจร เสียชีวิตในเวลาต่อมา บริเวณทางม้าลาย หน้าสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทล่าสุด วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ บัวดก ตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน หรืออคฟ เปิดเผยว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์เป็นตำรวจจริง และเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หลังก่อเหตุก็อยู่ในที่เกิดเหตุ และไปพบพนักงานสอบสวนสน.พญาไท โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต พลตำรวจตรีนครินทร์กล่าวต่อว่า ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ทางผู้บังคับบัญชา ก็ได้เดินทางไปรดน้ำศพ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น คนก่อเหตุคือตำรวจจริง ไม่ได้หลบหนี และยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนตัวตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งนี้จากภาพวงจรปิดที่มีการเผยแพร่นั้น พบว่าขณะที่แพทย์หญิงวราลักษณ์กำลังเดินข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย หน้าสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไท รถยนต์ที่ขับมาถึงได้ชะลอรถ โดยแพทย์หญิงวราลักษณ์กำลังจะเดินข้ามถนนทางม้าลายถึงเกาะกลางถนนแล้ว แต่กลับถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งชนจนเกิดเหตุสลดดังกล่าว อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหมอกระต่ายด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ